ณ หมู่บ้านบ้านท้าย เป็นหมู่บ้านที่ซึ่งมีทะเลที่อุดมสมบูรณ์ ที่ชาวบ้านต่างเรียก ป๊อก ชายหนุ่มหน้าเกลี้ยงเกลา หลังเรียนจบปริญญาโทได้ลงสมัครนายกต่อจากพ่อของเขาที่ต้องเว้นวรรคในการลงสมัคร เมื่อป๊อกดำรงตำแหน่งได้ไม่นาน ป๊อกและพ่อของเขาได้เกิดอุบัติเหตุจากรถยนต์ เสียชีวิต เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ลุงชัย ป้าเฮี้ยน ป้าหอม และนางพร้อม ผู้เป็นแม่ ได้ตกลงกันว่าจะให้ปิ๊ก ลูกชายคนเล็กที่มีนิสัยเกเรไม่เอาไหน ลงสมัครนายกในสมัยต่อไป เมื่อปิ๊กได้รับเลือกเป็นนายก เขาก็ต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ เพื่อให้เป็นที่เหมาะสมกับตำแหน่งที่เขาได้รับ ณ สภาแบล็คแคนยอน ซึ่งเป็นร้านกาแฟหรูในหมู่บ้าน ปิ๊กและเพื่อนของเขาอีกสองคน ได้หลบมาดื่มสุรากัน เมื่อฤทธิ์สุราเริ่มออก เพื่อนของเขาได้ให้ปิ๊กกล่าวคำสาบานว่า ผมจะไม่เป็นคนทรยศต่อความยุติธรรม ในเวลาต่อมา เพลินดาวสาวนักประชาสัมพันธ์บริษัทเจฟรอน ซึ่งเป็นบริษัทที่ต้องการเข้ามาสร้างแท่นขุดเจาะน้ำมันในทะเลของหมู่บ้านบ้านท้าย ได้พบรักกับนายกปิ๊ก ซึ่งเป็นเหตุทำให้เพลินดาวหวังให้ปิ๊กช่วยพูดให้แกนนำฝ่ายที่คัดค้านการสร้างแท่นขุดเจาะน้ำมัน แกนนำคนที่หนึ่ง ลุงเสง แกย้ำท่าเดียวว่าแกจะไม่เห็นด้วยกับเจฟรอน แต่เมื่อได้ข้อเสนอไปดูงานต่างประเทศ ท่าทีแกก็เปลี่ยนไป แกนนำคนที่สอง น้าแสงหวัน ที่มีภรรยาเด็ก เมื่อแกได้รับข้อเสนอไปดูงานที่ต่างประเทศ แกก็มีท่าทีที่ลังเลเช่นเดียวกับลุงเสง แกนนำคนที่สาม นายพงศธร เขาเชื่อว่าทะเลคือที่พึ่งสุดท้าย แกยืนยันหนักแน่นว่าจะไม่เอาเจฟฟรอนแน่นอน เพราะทะเลคือแหล่งอุดมสมบูรณ์ ส่วนแกนนำฝ่ายที่เพลินดาวไปเจรจา ทั้งป้าจรวยและศาสตราจารย์ปริญญา ต่างยอมรับข้อเสนอที่เพลินดาวยื่นให้ นั่นก็คือเงิน วันหนึ่ง บังรุชชาได้จัดการประชุมกับชาวบ้าน แล้วได้ชวนนายกปิ๊กร่วมประชุมด้วย หลังจากนั้นเขาพูดคุยกันเรื่องลมแปดทิศ ซึ่งหมายถึงลมทะเลที่เป็นแหล่งที่พึ่ง เมื่อมาถึงวันทำอีเฮียครั้งที่สอง ชาวบ้านที่เห็นด้วยก็มารวมตัวฟังข้อเสนอของเจฟฟรอน ส่วนชาวบ้านที่ไม่เห็นด้วยก็ต่างรวมตัวตั้งประท้วง แต่ก็ต้องถอยทัพกลับไป แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น นายพงศธรถูกรถชนอาการปางตาย ซึ่งปิ๊กสงสัยว่าจะเป็นลุงชัยที่เป็นคนจัดการ แต่ก็ไม่มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้น จึงต้องปล่อยผ่านไป เมื่อมีการทำอีเฮียครั้งที่สองผ่าน ทำให้ปิ๊กตัดสินใจที่จะหันมารักบ้านเกิดของเขา และไม่อยากให้เจฟฟรอนเข้ามาทำธุรกิจอีก จึงเป็นเหตุให้ต้องเลิกลากับเพลินดาว เพราะความคิดเห็นไม่ตรงกัน เพียงเวลาไม่นาน ตำรวจก็สามารถจับตัวคนบงการที่ทำให้นายพงธรต้องเข้าโรงพยาบาลได้ นั่นก็คือลุงชัย รวมถึงเหตุการณ์อุบัติเหตุพี่ชายกับพ่อของเขาเสีย เมื่อเป็นเช่นนี้ ป้าเฮียนได้มาขอร้องปิ๊กให้ช่วยลุงชัยหนีความผิด แต่ปิ๊กก็ปฏิเสธไป เนื่องจากเลือกความถูกต้อง และรับไม่ได้ที่ลุงชัยเป็นผู้บงการที่ทำให้พ่อและพี่ชายของเขาเสียชีวิต เมื่อเอกสารการอนุมัติให้เจฟฟรอนสร้างแท่นขุดเจาะน้ำมันมาถึง ปิ๊กก็ได้จัดแถลงข่าวขึ้น แต่ปิ๊กก็เลือกที่จะฉีกเอกสารสำคัญนั้นทิ้ง เนื่องจากรักบ้านเกิดของเขาเอง จึงทำให้เขาต้องเซ็นใบลาออกจากการดำรงตำแหน่ง การทำเช่นนี้ไม่ได้ทำให้เจฟฟรอนยุติโครงการลง แต่เป็นเพียงแค่เขาไม่อยากรู้สึกผิดต่อบ้านเกิดของเขา และเพลินดาวเองก็เลือกที่จะกลับมาอยู่กับปิ๊ก แทนที่จะทำงานให้เจฟฟรอนต่อไป ระหว่างการทำพิธีลงเสาเข็ม พราหมณ์ที่เป็นผู้ทำพิธีได้ถูกราชันดำแห่งท้องทะเลใต้เข้ามาสิงร่าง แล้วได้กล่าวเตือนไว้ว่า บ้านเมืองนี้เคยสงบ แต่พวกปัญญานิ่มทั้งหลายกำลังทำให้ต้องเจอภัย จึงทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในวันงานทำพิธีนั้นต่างตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้